จ้า มื้อนี้ก็ย่าสิได้บอกแนวทางดอกไม้สวรรค์ประจำวัน วันที่ 12 ก็ขอให้เอฟซีทุกคนซื้อเลขฮานอยมื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ขอให้แตกบนแตกล่าง ให้แตกสามโต คือเมื่อวานก็แตกสามโตอยู่จ้า ก็คือ 076 แล้วก็ 11 แต่ว่า 11 ย่าก็บ่ได้อันนี้ไปทางช่องเมื่อวาน บ่ได้ไลฟ์สด แล้วก็บ่ได้ออกคลิป แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือโอกาสว่าสิไลฟ์สด แล้วก็สิออกช่องทุกวัน ให้เบิ่งทางช่องย่านาคีบารมีนำโชค ดอกไม้สวรรค์มื้อนี้ก็คือ ตัวเด่นสามตัวไปที่ 460 ตัวรอง 376 แล้วก็ตัวเด่นให้สี่ข้านก็คือ 94 84 แล้วก็ 18 17 แต่อย่าลืมเด้อ ย่าบ่ได้เฮ็ดให้ก็คือ 64 ตัดเล่นนำ 64 46 จ้ะ ก็ขอให้ลูกหลานทั่วประเทศไทยที่ฮู้จักย่าก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ ให้แชร์เข้าไป เพราะว่าย่าก็สิให้แนวทางจั่งซี้ไปเรื่อยๆ ก็ขอให้ลูกหลาน ถ้าจดบ่ทัน หรือแคปหน้าจอไว้บ่ทันก็ให้จดเอา ย่าก็สิให้เบิ่งทางช่องที่ชี้แนะแนวทาง ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข คิดสิ่งใดให้สมพรสมหวัง ขอให้รวยๆ ทั่วประเทศไทย ให้ได้ซุมื้อ ให้รวยซุมื้อ บ่ให้เจ็บ บ่ให้จน คิดอย่างใดก็ขอให้ได้ คิดอยากได้ทองก็ขอให้ได้ทอง คิดอยากได้เงินก็ขอให้หลั่งไหลเข้ามา คิดอยากมีบุญวาสนาก็ให้สร้างให้สานต่อไป ย่าก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ จ้า สาธุ สาธุจ้า